มากินกันเพื่อนๆ นั่งกินหน้าทีวี วันนี้เปลี่ยนมุมบ้าง มานั่งกินไอ้ตรงหน้าทีวี นี่ชะอมลวก สตอ สตอแช่แข็ง ทอดมัน แคบหมู น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิตำตั้งแต่เมื่อวาน กินนี่เก็บของเก่ากินยังไม่ได้ทำกับข้าวใหม่นะ นี่กินของเก่าอยู่ พรุ่งนี้อะไรได้ทำกับข้าวใหม่ อืม มันขาวไปไหมเพื่อนๆ หน้าแพทอะ อืมแพท นี่ดีกว่า อืม แดดมาส่องมาจากทางนี้ไง หน้าก็เลยขาวๆหน่อย ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย อืม มันเหนียวอะ อืม แพทเอากระดาษทิชชู่มาไว้ไหน อ๋อไว้ตรงนี้ ใช่อะไรหรอก ขี้หลงขี้ลืม อืม เตรียมให้พร้อม อืม อืม หันมาทางนี้หน่อยเพื่อนๆ อืม ก็ได้แล้ว แสงมันเข้ามาจากทางนี้ มันก็เลยดูขาวๆ ทอดมัน อืม ทอดมันจิ้มน้ำพริกกะปิ เพื่อนๆบอกชอบดูแพทตอนแพททำกับข้าว บางทีแพท แพททำกับข้าวบางทีให้สามีให้ลูกอ่ะบางทีทำง่ายๆไง ก็เลยไม่ได้ทำลงคลิป นอกจากวันไหนที่ได้กินอะไร ที่มันแบบ เออ ยากๆหน่อยอะไรเงี้ยนะ ก็จะทำลง แต่ที่จริงบางวันก็ผัดผักเงี้ย ผัดผักใส่หมู พี่ก็ผัดพริก ผัดพริกแกงอ่ะ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวนิดหน่อย ต้มจืดอะไรพวกเนี้ย สามีเขากินอะไรง่ายๆแบบนั้นเนี่ย แพทก็เลยไม่ค่อยได้ทำอาหารลง ลงคลิปเท่าไหร่ ส่วนมากถ่ายเฉพาะตอนกิน ทอดมันเนี่ยแพทก็เคยทำลงคลิปไปแล้วนะ ตำน้ำพงกะพริกกะปิเงี้ย อืมมันเหนียวเพื่อนๆมันแข็งอะ กินเถอะ อยากกินแก้ขัดได้ พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยจะทำอะไรกิน บางอาทิตย์นะ เก็บของเก่า กินเงี้ย แพทจะตื่นตีห้าใช่ไหม มันทำกับข้าวให้สามีกับลูกไปทำงานบางทีทำเหลือเราก็กินอันนั้นแหละ อันที่ อันที่ทำอ่ะตอนตีห้า ตักให้ลูกหน่อยนึงสามีหน่อยนึงเราก็เหลือเอาไว้กินหน่อยนึงมันก็เลยไม่ค่อยมีคลิปทำอาหารลง พี่แพทตื่นตีห้ามาทำกับข้าวเงี้ย ผัดนู่นผัดนี่ส่วนใหญ่จะเป็นผัดผัดไม่มีน้ำหรอกของคนเขาไม่เอาเอาอะไรพวกซุปๆน้ำๆไปกินที่ทำงานจะส่วนใหญ่จะเอาอะไรง่ายๆ แล้วก็ไม่มีกลิ่น เมื่อเช้า สามีเอา ผัดเผ็ดถั่วฝักยาว KEVIN เอาทอดมันไป แค่นั้นแหละ เมื่อวานเมื่อเช้าผัดพอดีเลยถั่วฝักยาวผัดถั่วฝักยาวพอดีเลยไม่มีเหลือ อืม แพทก็กินทอดมัน กับลูก ทอดมันที่ทอดแช่แข็งไว้ เป็นเดือนหนึ่งแล้วมั้ง <laughs> เอามาเวฟกินก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะ ทอดมันอะ ทำทีทำทีเยอะๆอย่างนี้แหละ นั้นก็มาอุ่นเอา <laughs> อร่อยน้ำพริกกะปิ อืม มันมันเยอะอะ ผักมันเยอะ แพทกินกะปิสุกนะแพทไม่กินกะปิดิบ พอได้กะปิมาแล้วแพทจะเอาไป ไปเผาให้มันสุกก่อน แล้วก็ เอามาอัดใส่ตู้เย็นไว้ แพ็คใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะ ตำส้มตำ หรือตำน้ำพริกอ่ะ ก็เอามา จะเผาไว้ทีเยอะๆเลยเป็นกระปุกใหญ่ เผากะปิ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แพทว่า กะปิสุกกับกะปิที่เผาแล้ว ติดฟัน กะปิที่เผาแล้วอ่ะจะอร่อยกว่ากะปิ กะปิดิบ ความคิดส่วนตัวนะ เพื่อนกลับเมืองไทยเขาก็จะเอากะปิที่เมืองไทยมาฝาก แพทเอามาเผาหมดอ่ะ เอามาเผาใส่ฟอยล์อ่ะให้มันสุก เผาที่เยอะๆเลย แล้วก็ แพทเวลาทำกับข้าวแพทก็จะเอามาทำใส่ตำน้ำพริก ตำใส่ ส้มตำอะไรเงี้ย จะอร่อยกว่าน้ำกะปิดิบมากเลยกะปิดิบไม่ไม่อร่อยนะแพทว่า อืมอันนี้ก็กะปิสุกกะปิเผา หอมหอม อืม หรือกินผักให้หมดเนี่ย มันแข็ง มันเด็ดไม่ได้ มันไม่มันเหนียว มันเหนียว อยู่บ้านคนเดียว KEVIN ไปโรงเรียน สามีไปทำงาน กินง่ายๆอยู่คนเดียวก็กินง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่กินอะไรยาก <laughs> อืม อร่อย <laughs> ไปหาซื้อ เมื่อวานนั้นที่ไปนั่นน่ะ ไปไหนนะ หาซื้อของอะ ของที่นี่นะ มีแต่ made in China หมดเลยนะ ไม่มี made in ยู เอส เอ นะ แต่ของมียี่ห้อของแบรนด์เนมดังๆ อะไรทุกอย่างเกงยีน อย่างเช่นพวกกางเกงยีนยี่ห้อดังๆทั้งหลายนะ ก็ made in China หมดนะ อืม เคยมีครั้งหนึ่ง ซื้อกระเป๋า กระเป๋าโค้ชเนี่ย ยี่ห้อแบรนด์เนมดังที่นี่เลยนะกระเป๋าโค้ชอะ ซื้อส่งไปให้ญาติที่เมืองไทย แต่ว่าข้างในมันเขียนว่า made in China โค้ชมันจะมีบริษัทผลิตที่ไหน made in China ก็มีฟิลิปปินส์เวียดนาม ฟิลิปปินส์เวียดนาม แล้วก็ประเทศไทยไม่มีมั้ยแล้วก็มี China ที่เยอะสุด ก็ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตไม่ได้คิดอะไรเนาะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ก็ด้านไปหยิบตอนข้างในมันเขียนว่า made in China ก็ส่งไปให้เขา ไม่กลับก็ส่งของไปให้เนาะ ตลกอะหาว่าเราซื้อของปลอมให้ บอกหาว่าเราส่งของปลอมให้เขานี่มันไม่ใช่ของแท้มันของปลอมเพราะว่าเขาให้ in China มันของปลอมป๊าด ก็ของแท้เนี่ยเนาะซื้อมาซื้อมาจากอเมริกา ซื้อมาจาก ศูนย์มันเลย ช็อปมาเลย แต่บริษัทมันมันมีบริษัทผลิตอ่ะมันไม่ได้ผลิตในนี้ไง มันผลิตอยู่ข้างนอก ผลิตที่ประเทศจีนแล้วก็ส่งกลับมาขายที่นี่ แต่มันก็เป็นบริษัทของแท้แหละเพราะเจ้าของบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของจริงๆเขาก็เป็นคนผลิตไงเป็นคน เป็นโรงงานของเขา ก็ซื้อจากศูนย์เลย อืม หาว่าเราซื้อของปลอมบ้า <laughs> ในอเมริกาเนี่ยผลิต China หมดแหละ ผ้าห่มผืนนี้ก็ made in China <laughs> ทุกอย่าง ของทุกอย่างมาจากประเทศจีนหมด ค่าแรงที่จีนมันถูก อืมอืมผมมันไม่ใช่ของปลอมแล้วก็ ว่าอยู่มันของแท้ <laughs> เป็นผลิตที่เมืองจีน เกงยงกางเกงยีนรีวายยี่ห้อดังๆ เนี่ย Made in China หมดแหละไปดูป้ายข้างหลังดิ Made in China หมด หาว่าเราซื้อของปลอมมันไม่เนี่ยจะไปหา Made in USA ที่ไหนมันไม่มีหรอก บอกเขา ไม่รู้เขาเข้าใจเปล่า เนี่ย เวลาแพทไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะ พวกยี่ห้อ Michael Kors Coach Kate Spade อะไรพวกเนี้ย ต้องดูก่อนมันผลิตที่ไหน ผลิตที่ China ไม่เอาเพราะฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยเอา เพราะคนคิดว่าของมาจาก China เป็นของปลอมหมด ที่จริงมันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่แบบนั้น แต่รู้สึกรุ่นใหม่ๆกระเป๋าโค้ชรุ่นใหม่ๆนี่จะไม่บอกที่ผลิตแล้วนะ จะไม่หรอกรุ่นใหม่ๆที่แพทไปซื้อมาจะไม่บอกแหล่งผลิตแล้วเมื่อก่อนมันจะบอก มันติดป้ายไว้ข้างในเลย ว่า made in อะไร อืม กินผักให้หมดอร่อย ตำน้ำพริกกะปิอ่ะ เคยมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่า ตำพริกกะปิไม่อร่อยทำยังไงจะได้ตำน้ำพริกกะปิอร่อยเขาว่า สมัยก่อนแพทก็ตำน้ำพริกกะปิไม่อร่อย อยู่เนี้ยตำอร่อย อร่อยมากด้วย <laughs> มีสูตร เดี๋ยววันหลังจะลงให้ แต่สูตรจริงๆก็คือเคล็ดลับจริงๆก็คือ กะปิเอาไปเผาก่อน อืม ต้องเอากะปิไปเผาให้มันสุกก่อน แล้วก็เวลาตำนะ อย่าใส่กะปิเยอะ ใส่กะปิเยอะแล้วไม่อร่อย บอกให้ได้เลย ใส่กะปินิดเดียว เพราะใส่กะปิเยอะนะไม่อร่อย น้ำพริกกะปิ หมดรสชาติเลยมันจะมีแต่กลิ่นกะปิ ตำมาหลาย ลองผิดลองถูกมาหลายครกแล้วหลายรอบแล้ว ตำพริกกะปิเนี่ย ค่าแรงที่นี่มันแพง ของเล็กๆน้อยๆอะไรที่ที่เป็นโรงงานผลิต ยงเย็บผ้าโรงอะไร เขาย้ายออกนอกประเทศ ไปตั้งบริษัทผลิตที่ประเทศอื่นกันหมดแล้ว ไม่มีผลิตในประเทศหรอก ผลิตเสร็จก็ส่งกลับมาขายที่นี่ ทุกอย่างในเนี้ยแทบจะของใช้อะนะ Made in China หมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง เวลาแพทไปซื้อของแพทจะดูไง ผลิตที่ไหนผลิตที่ไหน ไปหยิบที่ไหนก็ Made in China ผลิตที่ไหนก็ Made in China เมื่อวานไปซื้อแว่นตาเคให้ KEVIN ไม่เห็นเหรอ ยี่ห้อดังนะ ยี่ห้อไอ้นั่นน่ะ แว่นตาน่ะ Made in China อืม อร่อยมาก เนี่ย กินขนาดนี้กำลังพอดีเลยเพื่อนๆ ไม่อิ่มไป ไม่เยอะไป ทีหลังจัดจานขนาดนี้พอดี อืม ทอดมัน ข้าวก็พอดี อืม กินมุมนี้ไม่ค่อยสบายตัวเลย เมื่อยก้น <laughs> นั่งกับพื้น อืม พริกกะปิตำนิดเดียวกินคนเดียว ไม่ตำเยอะ น้ำพริกกะปิตำใส่น้ำตาลปี๊บอะอร่อยที่สุด แต่น้ำตาลทรายไม่อร่อยนะ น้ำน้ำตาลปี๊บนี่สุดยอด อืม หมด ไปแล้วเพื่อนๆ เจอกันตอนเย็น เจอกันตอนเย็นกับ KEVIN ไม่เจอแพทนะ เจอ KEVIN คนเดียว ตอนเย็นแพทไม่กินข้าว ให้ KEVIN กินคนเดียว เจอกันแล้ว บ๊ายบาย